สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 19 กันยายน กับดิฉันอริสาแสนประเสริฐ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ ปัจจุบันแรงงานต่างชาติในไต้หวันส่วนใหญ่มาจาก Indonesia เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างรุนแรง รัฐบาลจึงกำลังสำรวจประเทศต้นทางใหม่สำหรับการนำเข้าแรงงานต่างชาติ ขณะนี้มีรายงานว่าคาดว่าจะเป็นอินเดียที่เป็นประเทศต้นทางใหม่ และในเดือนตุลาคม ไต้หวันและอินเดียพร้อมเซ็น MOU ร่วมกัน
ไต้หวันขาดแคลนแรงงานอย่างหนักทั้งงานแม่บ้าน ประมง ภาคบริการ และก็ภาคการผลิต รัฐบาลจึงกำลังวางแผนเพิ่มประเทศที่จะนำเข้าแรงงานต่างชาติเพิ่มเติม จากเดิมที่มีเพียง 4 ประเทศในอาเซียนเท่านั้น ซึ่งก็คืออินเดีย โดยเมื่อ 2 วันก่อน ผู้แทนอินเดียประจำไต้หวันได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีเฉินเจี้ยนเหรินและเปิดเผยว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังเจรจาเกี่ยวกับการจัดทำบันทึกความเข้าใจเรื่องแรงงานต่างชาติและการแพทย์ดั้งเดิมสื่อในอินเดียรายงานว่าไต้หวันกับอินเดียจะทำ MOU ในราวตุลาคมนี้ ซึ่งจะเป็นแรงงานที่อยู่ทางภาคอีสานของอินเดีย ที่มีวัฒนธรรมและความเคยชินใกล้เคียงกับของไต้หวันสถิติล่าสุดของ UN ระบุว่าอินเดียมีประชากรรวม 1,428 ล้านคน แซงหน้าจีนที่มีเพียง 1,425 ล้านคน เป็นประชากรที่เป็นแรงงานถึง 1.1 พันล้านคน มีแรงงานอุดมสมบูรณ์และจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แรงงานต่างชาติภาคการผลิตและสวัสดิการสังคมในไต้หวันนั้นมีจำนวนถึง 740,000 กว่าคน เป็นแรงงาน Indonesia มากที่สุด 260,000 กว่าคน รองลงมาได้แก่เวียดนามฟิลิปปินส์และไทยอย่างไรก็ดี NGO ในไต้หวันเห็นว่าเรื่องสัญชาติไม่ใช่ปมเงื่อนสำคัญแต่อย่างน้อยที่สุดงานแบบเดียวกันก็ต้องได้ค่าตอบแทนที่เหมือนกัน
进来之后没有同工同酬，比如说移工的雇主不用提拨6%的退休，用完就丢的性质非常强。第二个，不得自由转换雇主，然后让每个移工绑在每个工作的现场，这完全符合人口贩运的那种脆弱处境。
กระทรวงแรงงานไต้หวันระบุว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการนำเข้าแรงงานต่างชาติทั้งสองฝ่ายนั้นยังคงมีขั้นตอนที่ต้องทำเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดเผยให้สาธารณชนได้รับทราบ
หยุดยาวเทศกาลไหว้พระจันทร์เริ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จะมีฝนตกเล็กน้อยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางเหนือของเถาหยวน จะชมพระจันทร์เต็มดวงต้องลุ้นกัน ตั้งแต่วันอาทิตย์ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลูกแรกของฤดูใบไม้ร่วงก็เริ่มพัดมาแล้ว อาจมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาพอากาศในช่วงวันหยุดนี้วันศุกร์และเสาร์จะมีฝนเล็กน้อยในตะวันออกเฉียงเหนือและทางเหนือของเถาหยวน ภาคตะวันออกมีฝนโปรยปรายส่วนในพื้นที่อื่นๆมีโอกาสได้ชมจันทร์
芝麻的芝麻独立山工社会邀请弱势家庭、志工等团。
对新竹以南的朋友来看的话呢，只有在午后会有些雷阵雨的发展，而且预估这个雨势不是到持续非常久，所以到晚上呢，基本上看到月亮的机会是比较高的哦。
เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลูกแรกของฤดูใบไม้ร่วงจะมาถึง อาจมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ของตะวันออกเฉียงเหนือ และหลังจากวันอังคารพายุโซนร้อนบริเวณผิวทะเลตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวันอาจพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นและจะส่งผลกระทบต่อไต้หวันหรือไม่ยังไม่แน่ชัด พิธีปล่อยเรือดำน้ำไห่คุนเรือดำน้ำที่ผลิตในไต้หวันลำแรกจัดขึ้นที่เกาสงเมื่อวานนี้โดยมีประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเป็นประธานในพิธีส่วนที่เป็นความลับของเรือดำน้ำจะใช้ธงชาติคลุมไว้โดยเรือดำน้ำไห่คุนใช้เวลาสร้างกว่า 7 ปีกำลังคนนับพันเร่งทดสอบเพื่อให้ส่งลงทะเลได้ในปีหน้า
เรือดำน้ำเมดอินไต้หวันก้าวสู่ศักราชใหม่ลำแรกเผยโฉมแล้วประธานาธิบดีไช่อิงเหวินตั้งชื่อว่าไห่คุนซึ่งได้ส่งลงน้ำแล้วเมื่อวานนี้โดยผู้นำไต้หวันได้เป็นประธานในพิธีเรือดำน้ำไห่คุนเริ่มสร้างเมื่อปี 2016 ใช้เวลานานถึง 7 ปีทีมงานโชว์คลิปการต่อเรือแต่ส่วนที่เป็นความลับทางทหารก็จะทำเบลอเพื่อรักษาความลับตามประเพณีปฏิบัติของฝ่ายทหาร
过去潜舰国造被认为是不可能的任务，但今天由国人自己设计打造的潜舰就在大家的眼前，我们做到了。
ไห่คุนเป็นเรือดำน้ำพลังงานดีเซลดำลงน้ำได้ลึกถึง 350 เมตรและติดตั้งตอร์ปิโดขนาดใหญ่ MK48 และขีปนาวุธต้านเรือดำน้ำรวม 18 ลูกในอนาคตจะประจำการในน่านน้ำฝั่งตะวันตกเฉียงใต้และฝั่งตะวันออกเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากจีนเมื่อมีเรือดำน้ำไห่คุนรวมกับเรือดำน้ำจากเนเธอร์แลนด์ที่ประจำการในปัจจุบันอีก2ลำไห่หลงกับไหหูเมื่อถึงปี 2025 จะประจำการรวม 3 ลำ เมื่อถึงปี 2027 เพิ่มอีกเป็นลำที่ 4 เมื่อเทียบกับของจีนที่มีถึง 71 ลำ ส่วนประเทศที่อยู่ในแนวเกาะแนวที่ 1 อย่างญี่ปุ่นมีถึง 23 ลำ เกาหลีใต้ 20 ลำ เวียดนาม 6 ลำ อินโด 4 ลำ ไต้หวันยังมีเรือดำน้ำที่ไม่เพียงพอ ซึ่งนักวิชาการด้านการทหารเห็นว่าหากสามารถเพิ่มจำนวนเรือดำน้ำให้มากขึ้นก็จะทำให้กองทัพจีนไม่กล้าเข้าใกล้ไต้หวัน
แม้จะเป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์แต่การโจมตีคุกคามทางทหารและการข่มขู่ด้วยวาจาของจีนยังคงดำเนินการต่อเนื่องกระทรวงกลาโหมประกาศว่าพบเครื่องบินรบจีน 23 ลำก่อกวนไต้หวันการเฉลิมฉลองครบรอบ 74 ปีวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อคืนนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังย้ำเกี่ยวกับการยืนหยัดรวมชาติบนหลักการจีนเดียวและฉันทามติ 1992 ซึ่งไม่มีใครมาขวางกั้นได้
ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์การข่มขู่ทั้งทางทหารและวาจาของจีนนั้นก็ยังไม่หยุดยั้งกระทรวงกลาโหมไต้หวันตรวจจับพบเครื่องบินรบจีน 23 ลำและเรือรบจีน 5 ลำก่อกวนไต้หวันส่วนสีจิ้นผิงก็ไม่ลืมที่จะกล่าวย้ำการยืนหยัดรวมชาติบนหลักการจีนเดียวและฉันทามติ 1992 ซึ่งไม่มีใครจะขวางกั้นได้นายบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐบอกว่าสีจิ้นผิงกำลังนำจีนให้แซงหน้าสหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจโลกอันดับหนึ่งและตั้งแต่ปี 2016 ได้สร้างความตึงเครียดขึ้นบนช่องแคบไต้หวันเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันกลายเป็นวิกฤตทั่วโลก
Were there to be a crisis over Taiwan precipitated by Chinese actions, you would have a global economic crisis.
ในช่วงขณะที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันกำลังอยู่ในช่วงของการนับถอยหลังจีนก็เริ่มออกลายเพื่อส่งผลต่อการเลือกตั้งของไต้หวันเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านในไต้หวันเยือนจีนอย่างถี่ยิบซึ่ง MAC ไต้หวันนั้นบอกว่าจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดป้องกันการแทรกแซงจากจีน
Meta บริษัทแม่ของ Facebook เพิ่งเปิดตัวแชทบอท AI แบบ Generative ไม่ว่าจะ WhatsApp Messenger หรือ Instagram สามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลา และผู้ใช้สามารถเลือกคาแรคเตอร์ได้ 28 ตัวรวมถึงคนดังเพื่อแชทกันได้ด้วย
First, we are incredibly proud to introduce Quest 3
Meta ประกาศเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ มากมายเมื่อวันพุธที่ผ่าน มาโดยแชทบอท AI ใหม่นั้นโดดเด่นที่สุด
physical and digital worlds
ผู้ใช้สามารถใช้แชทบอทนี้ได้บน
together.
WhatsApp Messenger และ Instagram ไม่เพียงแต่ตอบคำถามและให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ตลอดเวลาเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างภาพที่สมจริงได้ด้วย เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น Meta ได้เปิดตัวคาแรคเตอร์แชทบอท 28 ตัว พร้อมคำอวยพร
Let's check this out. So let's say you're planning dinner.
จากคนดัง ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ เล่น NBA Miami Heat นางแบบชื่อดัง
You got Max the sous chef,
Kendall Jenner
who can help you come up with a recipe
ยูทูบเบอร์อย่าง Mr. Beast และคนอื่นๆ
and help you come up with
ที่จะสอดแทรกคาแรคเตอร์และชีวิตชีวาให้กับแชทบอทนี้
AI Studio.
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพแฟชั่นโชว์ผู้พุทธลภาพจากนิวยอร์ก แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ